หาเก็บเห็ดนะครับ เห็ดเริ่มออกแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่เจอเห็ดนะครับ มาเจอผักยอดคือเอิ้นยอดหยังน้อภาษา ภาษาบ้านเฮาคือเอิ้นยอด ยอดผักหยังที่มีน้ำหนามนะครับ เดี๋ยวจะเก็บไปนะทำกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อโอเคหนึ่งยอด สองยอด โอ้มีแต่ยอดอ้วนๆเลย สามยอด สี่ยอด โอ้ย อันนี้หักไปเลย หักหนึ่งอัน ยอดบักใหญ่หนึ่ง ได้หายอด โอ้ มดแดงกะกัด โอเค หาของป่าเด้อครับเด้อ หาของป่าหายอดผัก ที่ขึ้นมาใหม่ พร้อมกับหาเห็ดไปนำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นกันนะครับว่ามื้อนี้จะได้บ่โอ้เจอแล้วพี่น้อง เจอของป่าของแซ่บนะฮะ อาหารป่าเพิ่นเขาเอิ้นหมากหยังเนาะแต่หัวมันกินได้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะชิม จะชิมให้เบิ่งเด้อครับเด้อ หลังจากที่เก็บผักอันนี้มาแล้ว เบิ่งมันหล่นนะครับ อู้หล่นหลายลูกอยู่ จะชิมที่อยู่บนต้นนะครับ หนึ่ง สอง ยุงก็หลายนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะชิมหมากอันนี้นะครับ ที่อยู่ในป่าจะเขาเอิ้นชื่อว่าหยัง ภาษาอีสานบ้านเฮาจะเขาเอิ้นหยังนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะชิมว่าฮู้อยู่ว่ามันกินได้นะอืม อืม หมากไม้ในป่าเด้อพี่น้องเด้อ ยอดเครื่องบ่ มันจะออกส้มๆมานะ อือหือ มีหลายเลยพี่น้อง ส้มๆน้อยๆ อือหือ